กระโปรงตัวเท่าไหร่คะ
กระโปรงค่ะไซส์อะไรเนี่ย
ไซส์อะไร กระโปรงยีน
ไซส์ M หรือไซส์ L นี่แหละ
ลองใส่ให้ดูหน่อยสิตัวละ30ใช่ไหม
ป้ายก็ลบแล้วเนี่ย
ตัวละ 30ค่ะ
อันนี้ กลัวใส่ไม่ได้แต่ ให้ดู
ใส่ได้เชื่อสิว่ามันยืด
สวย
จริงๆ
เนี่ย
ถ้าใครใส่แม่แจงได้นะก็ มาค่ะบางคนต้องแต่ว่าเราใส่เข็มขัดได้นะคะถ้าแบบเอวเล็กๆเนาะ
อันนี้เบอร์
30 บาทนะคะ
ตัวละ30เอว28เนี่ยเอว 28
ขนาดฉันใส่ฉันยังใส่คิดว่าฉันใส่ได้อะ เธอลองใส่สิใส่ทับเข้าไป
นี่กระโปรงนะจ๊ะ กลัวมันใส่ไม่ได้นะจ๊ะแม่ค้า
ได้ลองค่ะ เราต้องลอง แต่ว่า ถ้าคนที่หลวมนะคะก็ เข็มขัดได้เห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่เชื่อ นั่น เห็นไหมคะเห็นไหมคะสวยค่ะ
เห็นค่ะแบบนี้ค่ะ
สวยค่ะสวยค่ะ บอกแล้วว่าสวยนี่ ทำไมจะใส่ไม่ได้เพราะยืดอยู่ค่ะนี่เห็นไหมคะ มีตะ
อ่ะ
ใส่เข็มขัดได้เลยค่ะเห็นไหมคะ นี่
ให้เห็นตรงนี้ก็พอแล้ว
เนี่ย ค่ะ
เนี่ยโอเคใส่ได้
นี่เห็นไหมคะ 30 บาทค่ะนะคะ
สวยๆจ้า
ใส่ได้เพราะว่ากระโปรงก็ยืด มีความยืดหยุ่นค่ะถ้าตัวเล็กเราก็จะ ใส่เข็มขัดนะคะเพราะมีที่ใส่เข็มขัด ตัวนี้ก็ทรงนี้ก็สวยนะเธอไม่ใช่กางเกงนะคะมันเป็น
เป็นกระโปรงนะคะ
กระโปรงค่ะ เอว38เอ้ยเอว28นะคะ แต่ก็ใส่ได้
เยอะแยะค่ะเยอะแยะ
ถ้าน้องตัวเล็กๆก็ใส่เข็มขัดได้นะคะเนี่ย
อ้าว
ก็น่ารักค่ะสำหรับสาวๆนะคะ
นี่
ดูค่ะ
วัยรุ่นค่ะวัยรุ่น
ตัวละ 30 เองค่ะ
เยอะค่ะ
เพราะที่ร้านจริงๆที่ร้านเขาขายแพงกว่านี้แต่ว่า
อันนี้สวยค่ะอันนี้ก็สวย
คือเขาอุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
นี่น่ารัก
น่ารักมาก น่ารักจริงค่ะ
ใช่อันนี้กำลังสวย
มาค่ะที่ร้านน้ำปั่นนะคะ
30 บาทเองเนี่ย
น้องๆหนูๆนะคะ
มาดูได้เลย
พิกัดนะคะบ้านนาแกหนองเบนเนาะร้านกาแฟแจงน้ำปั่นนะคะเดี๋ยวจะให้ดูร้านกาแฟนะนี่ค่ะขนมนมเนยก็มีนะคะเด็กๆตอนนี้นะคะ
เยอะ
มาช็อปได้เลยค่ะสาวๆน้อยๆน่ารักน่ารักเลย
เนี่ย
ดูสิ เนี่ย30 บาทเองนะคะไม่ได้แพงเลยแล้วก็ของใหม่นะคะไม่ใช่มือสองมือสามมือสี่นะคะ แต่ทีนี้ที่เราขายเพราะว่า
เอว26นะ
มันตกไอ้นี่เนาะที่ร้านที่นครเนาะเขาก็เลยมาให้ อันนี้ค่ะ
ผ้าดีนะ
ผ้าดีน่ารักมากเลยนี่
เนี่ย
ไม่ช้ำนะคะ เป็นกางเกงที่เขาแบบขึ้น ขายที่ร้านตรงถนนคนเดินเลยนะคะ
ใช
ร้านแนว่นครนะคะ สินค้าจากแนวนครนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะแบ่งมาให้
อันนี้ก็ดี นี่ใส่กับเลกกิ้งก็ได้เลกกิ้ง
สาขา ใช่ใช่น่ารักมากเลยนะคะ
วัยรุ่นอ่ะ
และตอนนี้จะเป็น
เบอร์ L
จะขยายสาขาจากแนวนครนะคะ ถ้าอยู่แนวนครจะไม่ได้ราคานี้นะคะ
นี่
ประมาณ3
สวยค่ะสวย
ที่ไปถามวันนั้น300กว่าเนาะที่เขาขายนะคะ อันนี้เราขายลดเป็น
ใช่อันนี้ก็
<laughs> อันนี้เลยนะคะ300จาก300เหลือ30บาทกระเป๋าสวยในตัวเนี้ย นะคะ สาวๆเนี่ย ใส่เลกกิ้งก็น่ารักนะ หนูๆเนี่ย หุ่นดีๆนะลูก ซิปก็ยังดีอ้
อันนี
ยู่นี่ เห็นไหม มารีวิวกางเกงนะคะมาค่ะ
คลิปนี้จะยาวหน่อยแต่ก็
มาเลือกค่ะสาวๆ
สวย
น้องๆ หนูๆ ทั้งหลายเนาะ
นี่ก็สวยเนี่ย
เนี่ย นี่ทรงนี้สวยเนี่ย
เนี่ย สวยเบอร์ L
สวยมากเลยเบอร์ L เนี่ยวันบุญกฐินจะใกล้เข้ามาแล้วจ้าสาวๆ
กับเลกกิ้ง
เนี่ย
มาเลยนะจ๊ะมาเลยเบอร์
เลกกิ้งสีดำสีเนื้อก็น่ารัก
M เบอร์ L
เลกกิ้งสีดำสีเนื้อนี่เหมาะเลยแหละใส่
อันนี้ก็กระโปรงนะจ๊ะ
นี่เป็นกระโปรง อุ้ยทรงนี้สวยน่ะ เธอลองใส่สิ ตัวเนี้ย เนี่ยน่ารักกระเป๋าสวยดีนะ ลองใส่สิ เมื่อกี้ยังใส่ได้เลย นะคะ
มานะจ๊ะ
ให้
ครับก็
ลองสดๆเลยนะคะ
อันนี้จะครับเกินไปหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เธอเอานั่นขึ้นนะ เห็นไหม บอกแล้วว่าใส่ได้ มันก็มีความยืดอยู่ น่ะ ใส่กระดุมยังได้เลยค่ะ เนี่ย ไม่ได้สั้นมากนะคะดูค่ะ
ใช่ได้อยู่
ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ ไม่สั้นมากนะคะ ดูค่ะ ขนาดใส่ทับเข้าไปเนาะ คิดว่าตัวเล็ก แต่พอนี่ใส่แล้วมันไม่
ใส่ได้ค่ะ
ได้ตัวเล็กนะ ยืดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แต่สำหรับน้องตัวเล็กๆ เอวเล็กๆ ก็ใส่เข็มขัดได้ เพราะจะมีอันนี้เนาะ มาจ้า เปิดร้านค่ะ